เนย์มาร์บ้านแตกแอบแซบสาว 18 ล่าสุดเนย์มาร์นะครับโดนแฟนสาวเนี่ยบอกเลิกพร้อมหอบข้าวหอบของออกจากคฤหาสน์หนีไปแล้วเรียบร้อย หลังจากที่มีแชทหลุดว่าเนย์มาร์เนี่ยแอบไปคุยกับนางแบบสาวอายุ 18 ปี ซึ่งแน่นอนว่าใครเป็นแฟนเห็นแบบนี้ก็รับไม่ได้ สุดท้ายทะเลาะกันเลิกกัน นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับแฟนของเนย์มาร์เนี่ยยังแอบจับได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยแอบนัดเจอกันมาแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ สุดท้ายก็นั่นแหละครับ บอกเลิกแล้วก็หนีจากกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแชทที่หลุดออกมานะครับคร่าวๆมันจะประมาณนี้นะครับ เนย์มาร์ก็ถามว่า หุยภาพสวยจังเลยอ่ะ ส่วนไอ้นางแบบสาว 18 ปีก็บอกเข้ามาดูใกล้ๆสิ เนย์มาร์ก็ตอบกลับไปมันไกลเกิน อีนางแบบสาวก็ไม่มีอะไรจะหยุดเราไม่ได้เจอกันหรอก สุดท้ายเนย์มาร์เลยตอบว่าก็มันงานของผมทำให้ผมไปหาคุณไม่ได้ ผมว่าเด็กนี่มันก็ร้ายไม่เบานะครับเนี่ยล่อซะพี่เนย์มาร์กูแม่งเกมกันเลยทีเดียวนะครับเลิกกันไปเลย แต่ดูภาพนางแบบสาว 18 ปี เป็นผมก็ทนไม่ไหวนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ได้หรอกครับถ้าประเทศไทยนี่คุกอย่างเดียวครับ 18 ปี